ทุกคนค่ะ อันนี้คือแบบว่าเราอะ ได้ quest ใหม่แล้วนะคะ เป็นหาของที่หายไปนะคะ ในพลาซ่าเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวไปตามหากันนะ แต่ว่านะที่จะบอกก็คือเราไปตามหาที่เดิมอะแล้วมันไม่เจอแล้วทุกคน ดู นี่ ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ตรงนี้เลย เอากระโดดทำไมอะคืออยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้มันเปลี่ยนที่แล้วทุกคน มันเปลี่ยนที่ ต้องรีบ ต้องรีบ เหลือเวลาอีก2นาที นี่นะคะ อยู่ตรงชายหาด นี่ อยู่ที่ชายหาดอย่างนี้นะคะ อยู่เข้าไป กดเลย กดหยิบปุ๊บ เราก็นำไปส่งให้คุณตำรวจ อันนี้เป็นที่ที่2นะคะ ที่ของจะอยู่เนาะทุกคน นี่ เดินมาถึงพอดี ส่ง quest เลยค่ะ ทีนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคน เราจะต้องดูโฆษณานะคะ เพื่อให้มันคูณ3เรียบร้อยแล้ว ภารกิจวันนี้จบแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเรา ครบหมดแล้ว ทำไป3ครั้งแล้วนะคะ นี่ จบสำหรับวันนี้นะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ